สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ เว็บไซต์ข่าวอย่างเอเชียไทม์นั้นรายงานนะครับว่าสื่อของรัฐบาลจีนแล้วก็นักวิจารณ์ชาวจีนนั้นออกมาประณามรัฐบาลเนเธอร์แลนด์อย่างรุนแรงนะครับเรียกการกระทำที่รัฐบาลเนเธอร์แลนด์นั้นเข้าไปยึดเน็กพีเรียซึ่งเป็นบริษัทของจีนเนี่ยครับตามแผนบงการของสหรัฐว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำของพวกโจรสลัดและก็ข่มขู่ว่าจะระงับการส่งออกแร่หายากเพื่อตอบโต้หลังรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์นั้นเข้าควบคุมกิจการบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์อย่างเน็กพีเรียซึ่งมีเจ้าของเป็นบริษัทจีนเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการเศรษฐกิจของเนเธอร์แลนด์ได้ใช้กฎหมายว่าด้วยความพร้อมของสินค้าเพื่อเข้าควบคุมบริษัทเน็กพีเรียโดยอ้างถึงข้อบกพร่องด้านธรรมาภิบาลอย่างร้ายแรงโดยระบุว่าการตัดสินใจดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าที่ผลิตโดยบริษัทเน็กพีเรียไม่สามารถใช้งานได้ในกรณีฉุกเฉินและยืนยันว่ากระบวนการผลิตปกติของบริษัทสามารถดำเนินต่อไปได้การกระทำของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากที่สำนักงานอุตสาหกรรมและความมั่นคงของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้ออกกฎหมายชั่วคราวขยายรายชื่อ Entity List เพื่อครอบคลุมบริษัทในเครือของนิติบุคคลที่ถูกคว่ำบาตรโดยบริษัทใดก็ตามที่นิติบุคคลที่ถูกขึ้นบัญชีเป็นเจ้าของจากน้อย 50% จะต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเดียวกันโดยอัตโนมัติ เน็กพีเรียซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่วิงเทคเทคโนโลยีบริษัทเทคโนโลยีของจีนเป็นเจ้าของทั้งหมดได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าวิงเทคนั้นถูกเพิ่มในบัญชีดำของสหรัฐเมื่อเดือนธันวาคมปี 2567 นอกจากนี้ในรายงานศาลของเนเธอร์แลนด์ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมระบุว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐได้แจ้งต่อรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนตัวจางเสวียจางประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหากต้องการได้รับการยกเว้นจากรายชื่อบริษัทที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติของสหรัฐโดยในที่สุดเน็กพีเรียนั้นก็ออกแถลงการว่า CEO คนดังกล่าวถูกศาลระงับการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม Global Times สื่อของรัฐบาลจีนระบุในบทบรรณาธิการบอกว่าการกระทำชุดนี้เป็นการพยายามยึดทุนและความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่บริษัทจีนได้สร้างสมมาเป็นเวลาหลายปีพร้อมด้วยว่าหลายคนอธิบายการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการปล้นสะดมในศตวรรษที่ 21 สื่อดังกล่าวชี้ว่าการกระทำของเนเธอร์แลนด์นั้นเลวร้ายอย่างยิ่งและก้าวข้ามขอบเขตของการควบคุมทางการค้าปกติไปมากโดยแฝงไปด้วยการบีบบังคับทางการเมืองและการเลือกปฏิบัติอย่างโจ่งแจ้งนักวิจารณ์บางคนระบุว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการปลุกให้ยีนอาณานิคมของชาติตะวันตกตื่นขึ้นมาในศตวรรษที่ 21 เนเธอร์แลนด์นั้นยังคงมองว่าตัวเองเป็นคนขับรถม้าแห่งทะเลแต่กำลังประพฤติตนเหมือนโจรสลัดในเศรษฐกิจสมัยใหม่เซินอี้ศาสตราจารย์ด้านการเมืองระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยฟู่ตันบอกว่าหากจีนเปิดมาตรการตอบโต้เนเธอร์แลนด์จะพบว่าตัวเองนั้นกลายเป็นไก่สำหรับถูกเชือดเท่านั้นเอง นักวิเคราะห์ในจีนรายหนึ่งเตือนว่าจีนยังคงมีไพ่ที่แข็งแกร่งหลายใบเช่นการเป็นผู้ผลิตแร่หายากที่ครองตลาดโลกและส่วนแบ่งตลาดใหญ่ในภาคส่วนพลังงานและก็เครื่องจักรอุตสาหกรรมยังยานรูประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของวิงเทคเปิดเผยต่อข้อเรียกร้องที่กระทรวงกิจการเศรษฐกิจของเนเธอร์แลนด์เคยเสนอแต่ถูกปฏิเสธการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลซึ่งรัฐบาลเนเธอร์แลนด์จะมีอำนาจยับยั้งการตัดสินใจทางธุรกิจที่สำคัญกว่า 20 เรื่องรวมถึงประเด็นเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการสรรหาบุคลากรวิจัยในจีนในขณะที่มีการเรียกร้องให้วิงเทคขายหุ้นเน็กพีเรียบางส่วนให้กับนักลงทุนยุโรปและสำรวจการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหภาพยุโรปในที่สุดโฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่าเอกสารของศาลเนเธอร์แลนด์ชี้ให้เห็นว่ากฎที่แทรกซึมของสหรัฐเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรจีนพร้อมเรียกร้องให้เนเธอร์แลนด์รักษาและยืนหยัดที่เป็นอิสระและมีอำนาจตัดสินใจด้วยตนเองในการจัดการกับประเด็นดังกล่าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ